เป็นตัวท็อปของร้านนะครับ คิวที่จะมาทดสอบวันนี้นะฮะสิบสองจำปาแกนเดียวครับลูกตัวนี้ลูกค้าทำต้องการด้ามที่มันไม่เงา ไม่ปลายหกสอนเรียงๆนะครับผม
ของคุณธงนะครับ
โอเค
อันนี้คุณธงนะ
ของคุณธง ได้ โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับหนึ่งครับผม เขียวที่เหลืองนะ
กินเหลืองหลุมกลางห้าชิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า
อะไรนะครับ แทงสองนาฬิกาสามสิบนาที
ครับ
สวยงาม
โอ้โห
โอ้โห
ว้าว
ปรบมือ
คิวที่หนึ่งครับผม
ถือว่าได้ครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้
อันนี้ อันนี้ทางทางขาวดีทางบ้านก็ก็ดีด้วยนะครับ ลูกนี้ช็อกกินเหลืองแบบเท่ๆนะครับลูกนี้
อันนี้ผมไม่ได้คิดนะ คนนี้คิดนะ
ผมคิดอย่างเดียวแต่ผมไม่แทงครับไปดู
ตรงนี้ใช้ใช้จุดนะครับ5นาฬิกา30นาทีนะปั๊บ
โอ้โห
สวยงาม
สุดยอด
โคตรหล่อเลยว่ะ
โอ้นี่ขนาดนี้โอ้โหไม่แบบ หล่อเนี่ยเลย
เอาไปแทงตอนแต้มขาดนะครับ
โอเค
โอเค
น้ำเงินเหลือง
น้ำเงินกินเหลือง ต้องตบน้ำเงินเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเห็นลูกเดียวครับลูกนี้
เออ ตั้งมาแต่ละลูกเนาะ
ลูกนี้เราต้องใช้จุดบอลออกข้างนะฮะ
หรือ
หนึ่งทุ่ม
หนึ่งทุ่ม
อ๋อดีนะมีคนเล่น
หายไปที่ไซบีเรีย
เออ กินเหลืองหลุมกลางก็ได้ครับผมโอเค
โอ้ยมีเหลืองหลุมกลางเหรอครับเนี่ย
เดี๋ยวจัดแถมเหลืองแถมเหลือง
เออ
แถมเหลืองไปครับผม
ใช่ครับ แล้วเราก็จะมา
โอเค
ถือว่าได้กินนะ
ออสเตรีย
ได้กินได้กินได้กิน
ครับผม
แล้วครับ ผมเริ่มจะหมดแรงแล้ว
ลูกนี้จะบูไปกินดำแบบเพิ่งคิดสดๆเลย
ชมพูกินเหลือง
จะบูกินเหลืองอะถูกแต่อ้อมหลังดำ
อ้อมหลังดำ
ลูกนี้ยากมาก
เออเว้ยมันคิดเองพูดผิดเองเลย
นี่แทงจุดอะไรครับ
โอ้โห บอกไม่ถูกเลยครับพูดจริง
หกหกจุดสามศูนย์ ไม่ โอ้โ
ไป
โอ้ยจุดนี้ครับ
หสุดยอด
สี่นิ้ว
เจ็ด
สี่นิ้ว
ปิ๊ง
โอ้โห
เวที่ห้านะครับ
ดำกินเหลือง
topspin
topspin
โค้งลองดูลองดูความโค้งขาว
ผ่านหลังน้ำเงินไปเลย
speed คิวต้องเร็วกว่านรกเท่านั้น
แหวกโค้งเลย แหวกโค้ง
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
มาจริงๆด้วยแหวกโค้งครับโอ้โหพอดี
มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับปรบมือ
สุดยอด
สุดยอดมากเลยเนี่ย
วันนี้ก็เป็นคลิปแบบว่าทางขาวแปลกๆนะครับ มันก็ใช้ได้จริงมั่งไม่ได้จริงมั่งอะไรก็ดูกันเพื่อความสนุกไปนะสำหรับคลิปนี้ ส่วนอ่าคนไหนอยากดูคลิป feel ประมาณไหน หรือว่าอยากจะให้แนะนำวิธีการยังไง ผมติดอยู่สองสามอันนะ เดี๋ยวทำให้เรื่องการสอนไม่ใช่สอนนี่แนะนำเรื่องการแทงสกรูถอยหลังนะ แล้วก็มี basic นิดหน่อย เดี๋ยวก็จะให้คุณตูนมาเป็นคนช่วยอ้าววันนี้คุณตูนอยู่ไหนครับเนี่ยถ่ายอยู่นะครับผม โอเค
อยู่นี่ครับ
ก็ ทำคลิปทุกวันนี้ที่ทำเนี่ยก็ทำให้มันมีประโยชน์ต่อสังคมและวงการสนุกเกอร์นะครับ อยากให้น้องๆวัยรุ่น หันมาเล่นกีฬากันบ้างเพราะตอนนี้สนุกเกอร์มันก็ไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะโต๊ะสนุกส่วนใหญ่ก็ไม่สูบบุหรี่กันละ
ดูดีดูดีกัน
มันมันเป็นมันเป็นอีก step หนึ่งละ มันไม่ใช่แบบว่าวงการการพนันหรืออะไรอย่างนี้ละ ก็อยากให้อ่าวงการพัฒนาไปครับผม เพราะผมก็อยู่ตรงนี้มาเกือบ 30 ปีแล้วนะชิน ถ้าเราครบ
เกิน
40ปุ๊บก็ 30 ปีทันทีเลยนะ
เกิน เกินครึ่งชีวิตเราแล้ว
อืมเพราะอยู่มาตั้งสิบขวบอะครับ ก็จนถึงวันนี้ก็เราก็อยากให้วงการดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็วอนขอทุกภาคส่วนนะครับ
พัฒนาไป
ทั้งผู้ใหญ่ทั้งรัฐบาลทั้งอะไรก็แล้ว แต่ก็ช่วยกันสนับสนุนกีฬาทุกประเภทแหละครับ จริง ๆ แล้วไม่ใช่ว่าไม่ใช่แค่สนุกเกอร์เนาะแต่เราเราก็ทำเราก็เป็นฟันฟันเฟืองเล็ก ๆ ที่ขับเคลื่อนวงการนะครับ ถึงเราจะทำธุรกิจตรงนี้ เราก็พยายามตอบแทนลูกค้าให้มีอะไรอ่ะ ให้มี
ให้ค่อยคุ้มค่าเรา
ให้คุ้มค่ากับการกับการซื้อคิว แล้วก็ได้
เราไม่ได้ว่าสักแต่ว่าจะแบบเอยอยากขายอย่างเดียวเนอะอะไรอย่างเงี้ยคือคือแบบว่าเรา
คำแนะนำ เออสักแต่อยากจะขายใช่
เราแฝงความรู้ด้วยตลอด
ต้องการเราให้ให้คุณภาพที่เต็มที่ด้วย แล้วก็
ใช่ใช่
อันไหนที่เราคืนประโยชน์สู่สังคมสู่วงการได้เราก็จะ
แนะแนะนำไปด้วย
เราก็จะทำครับผม
ทำ
เราก็จะพยายามนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยครับ สวัสดีครับ Impression Q สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ดูคิวครับดูคิวด้วย
หล่อๆเลย
สวัสดีครับผม
หล่อๆ